กูอยากเลี้ยงอีกตัวเลยอ่ะ
ดู
อ่ะเดี๋ยวจบคลิปนี้เราต้องไปแล้วนะ
ดู
ต้องไปแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็น
เอาข้าวตูกลับบ้าน
เราก็ <laughs> จบคลิปปุ๊บเราเอาเข้าตูกลับบ้าน
ไหม เห็นไหมดู เอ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 เล่นเบาๆค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทชำนิ ครัวบ้านก้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube บ้านตองสองนะครับผมนี่ให้ทายวันนี้เราอยู่กับใคร นี่เราอยู่กับข้าวตูโอ้ย เราอยู่กับข้าวตูแล้วก็
เอแคร์ค่ะแม่ข้าวตั
คร บโอเค
ู
แนะนำตัวแล้วก็
สวัสดีนะคะชื่อเอแคร์ค่ะเป็นแม่ของข้าวตูนะคะ
ถามว่าไปเจอข้าวตูได้ที่ไหน
โอ้โหข้าวตู
ข้าวตูร้องเพลงเหรอลูก
ก็จริงๆชอบเป็นแฟนคลับข้าวเจ้าอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็แบบ ตั้งแต่น้องมีลูกคอกแรกก็อยากได้แต่ไม่ทันอะไรเงี้ยแล้วก็พอมาคอกสองนี่รีบโทรไปเลยเป็นตัวสุดท้าย
อันนี้คือตัวสุดท้ายได้มาเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห ยายก็ใจหาย โอ้โห ข้าวตูนะครับ จำชื่อข้าวตูให้ได้นะครับ
แล้วทำไมถึงตั้งชื่อว่าข้าวตูเหมือนอย่างกล้องมีที่มาที่ไปนะแต่กล้องก็ชื่อกล้องอะไรเงี้ยก็ดู
ก็ ลองดูมาหลายข้าวแล้วแล้วแบบรู้สึกว่าแบบข้าวตูมันน่ารักดีอ่ะ ข้าวตูมานี่
ตอนแรกก็จะชื่อข้าวเปียกด้วยนะ
ข้าวเปียกไม่เอา
<laughs> เลี้ยงยากไหมครับตัวนี้
ข้าวตูไม่ดื้อเลยนะคะถ้าเทียบกับแบบพี่ๆอ่ะใช่ใช่
พี่ ได้ข่าวว่าเลี้ยงทั้งหมด5ตัว
ห้าตัว ตอนแรกคือจริงๆจะเอาข้าวตูมาแล้วก็ไปเอาอีกน้องหนึ่งแต่ว่าเขาอยู่กันสามพี่น้องอ่ะแล้วก็สงสารเขาถ้าจะต้องแบบแยกเขามาใช่ก็เลยเอามาหมดเลยจ้ะ
แฝดสามใช่ไหมครับ โอ
ไหนจุ๊บ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บแบบ
จุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อย
จุ๊บจุ๊บเอ้ย
กล้องเพิ่งเข้าไปดูวันก่อนเห็นแบบ
ค่ะ
มีฝึก
ใช่ใช่ให้ครูมา train ดีนะค่ะว่าดีมากเลยเพราะว่าแบบตอนแรกคือไม่รู้เรื่องเลย
ได้ผลดีไหมครับ
แต่ตอนเนี้ยแบบนั่งหมอบลุกอะไรเงี้ยคอยเขาทำได้แล้วก็ มีแบบเดินซิกแซกกระโดดลอดห่วงได้ด้วย
ที่พูดมาเขากล้องทำไม่ได้เลยนะ
ข้าวตู
คอนแทคไว้ต้องคิดว่าน่าจะต้องเรียนแหละเพราะว่าถ้าไม่เรียนก็คือน่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
เฮ้เฮ ใช่ อันนี้แบบเขารู้เรื่องขึ้นเยอะเลยอะค่ะ
เขานิสัยเหมือนกันกับพี่ๆตัวอื่นไหมครับ
ไม่เหมือน ไม่เหมือนเลย พี่ๆเขาจะแบบ เอาจริงๆค่ะว่าแต่ละตัวนิสัยไม่เหมือนกันเลยอะ แล้วก็เข้าตัวเขา
ขอมือหน่อย
แค่ว่าเขาดื้ออะแต่เขาดื้อแบบดื้อเงียบๆอะ ดู
กูอยากเลี้ยงอีกตัวเลยอ่ะ
ดู
อ่ะเดี๋ยวจบคลิปนี้เราต้องไปแล้วนะ
ดู
ต้องไปแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็น
เอาข้าวตูกลับบ้าน
เราก็ <laughs> จบคลิปปุ๊บเราเอาเข้าตูกลับบ้าน
ไหม เห็นไหมดู เอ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 เล่นเบาๆค่ะ เอเอ
ข้าวตูนี้ก็คือถ้าเปรียบเทียบกับแบบ
เอเอ
ตัวน้องๆที่อยู่ในบ้านนี้คือข้าวตูก็เรียบร้อยกว่าเหรอครับหรือยังไงหรือว่าเวลาเขารวมแก๊งกันเขาก็
ถ้ารวมนี่คือแบบว่าบ้านแตก
<laughs>
เอ้าเหลือพี่ดิฟคนเดียวอ่ะโอ้ เงียบแล้วคอยลูก พี่ก้องคือแบบ ตอนขนาดเมื่อวานอะแค่พาไปฉีดวัคซีนใช่ไหม ไปทางแก๊งอะคือแบบ
เออก้องเคยเห็นรูปอ่ะ
มันลั่นเลยอะลั่นลั่นโรงพยาบาลอะ
ก้องเคยเห็นรูปที่เอาไปพร้อมสี่ตัวที่แบบดึงพร้อมกันสี่ตัวคือเก่งมากก้องเคยเอาไปสามตัวไปอาบน้ำโอ้โห
อายเขาเลยอะ
เหนื่อยมากพลังงานก็หมดเลยอะวันนั้นกลับมาเกือบจับไข้
อันนั้นไม่ได้ที่ไอที่แค่ถือสี่ตัวคือมีพี่เลี้ยงคนละตัวแต่ว่าแค่ยืนถ่ายรูป
วิ่ง วิ่งจับแบบ อ๋อ ไม่ของก้องคือไปแบบสองคนเลยไปกับพี่ตากล้องแล้วพี่ตากล้องเป็นคนจับแล้วก้องก็วิ่งแบบวิ่งพันกันแบบ
ไม่ได้อะแค่ว่า
เพราะว่าก้องอ่ะไม่เคยเอาไปพร้อมกันแบบอาบน้ำพร้อมกันใช่ไหมแล้วทีเนี้ยก้องเลยแบบอุ้ยเดี๋ยวลองทำนี้ดีกว่าอาบน้ำพร้อมกันนี่โอ้หลังจากนั้น
ค่ะ เอาตุ ไม่ได้พี่ก้อง
อย่าหาทำอีก
ตัวเดียวเนี่ยดูสิเนี่ยดูสิเนี่ยดื้อไหมล่ะเนี่ย
ไม่ได้ตอนนี้ก็คือต้องนัดทีละตัว
ดื้อไหมล่ะเนี่ยได้
พิงทำไมอ่ะลูก อุ้ยน่ารักอ่ะจริงๆมันต้องมีสองตัวนะตัวเดียวอาจจะเหงา
ใช่เนี่ยดูสิสองตัวน่ารัก
นี่อยู่นี่อยู่นี่ครับอยู่นี่โอเค
เห็นไหมงุ้งงิงมากเลย
เขาน่ารักอ่ะ เขากล้องกินไหมลูก ก็เหมือนหมาป่าไม่เหมือนไซบีเรียนนะแล้วก็เหมือนสุนัขจิ้งจอก
ดูสิจะไปกินปากพี่แล้วเหรอ
เขากล้องเป็นอะไร เขากล้องเป็นอะไร อันนี้อ่ะเขากล้องอ่ะ กินหรือเปล่า เห็นบอกว่าต้องปูแบบพื้นใหม่ทั้งบ้านเลย
ใช่ค่ะคือ อาจจะเป็นเพราะว่าบ้านเคยมันเป็นหินอ่อนอะแล้วมันลื่นด้วยอะไรเงี้ยแล้ว พี่ล่าตัวสีดำอะค่ะเขาเจ็บสะโพกก็เลย
ใช่ครับ
ไหนๆก็แบบไหนๆแล้วเลี้ยงหลายตัวก็ตัดสินใจเปลี่ยนเลยปูใหม่เลยละกันปูทาง
เปลี่ยน เราทำเป็นอะไรปาเก้เหรอ
เป็นไม่ค่ะเป็นเขาเรียกว่าอะไร SPC
อ๋อเป็นคล้ายๆกระเบื้องยางเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่คล้ายๆค่ะแต่ว่าแค่ว่าดีขึ้นนะดีขึ้นเยอะเลยอะดีกว่าหินอ่อน ดู
<laughs> จะกระหือเยอะ
ไม่ไปไหนแล้วครับข้าวตูไม่ไปไหนแล้วครับ
พอมีน้องพอแบบเหมือนมีลูกเพิ่มขึ้นหรือว่ามีน้องเพิ่มขึ้นอ่ะ ชีวิตเปลี่ยนไปไหม แบบจากปกติมีสี่
เปลี่ยนค่ะจริงๆอ่ะแต่พอมีเจ้าพวกเนี้ยที่มาใหม่อ่ะรู้สึกว่าแบบ โหยเราต้องแบบใส่ใจอะไรขึ้นเยอะมากอ่ะแต่ว่า เออเรารักเขาอ่ะ
ใช่ไหมกล้องเห็นแบบ
รักมาก
ในแบบใน Facebook หรือใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นแบบ การหาหมอกระดูกที่เก่งที่สุดในประเทศไทยอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบคือถ้าเป็นกล้องก็คือไปหาหมอก็คือเราจิ้มแล้วเราก็มั่นใจว่าแบบโรงพยาบาลที่ดีที่สุดแต่ไม่ใช่
<laughs> เออ
อันนี้คือหาหมอที่เก่งที่สุดอย่างเงี้ย
มันต้องแบบ เราก็อยากให้เขาแบบได
ยิ่งกว่า <laughs> ลูก้ไปอย่างนี้เลยอ่ะ
ก็คือคิดแล้วถ้ามีเจ้านี่ก็คือไม่มีลูกดีกว่า <laughs> นี่แหละลูกใช่ไหม
<laughs> เอาคนข้างหลังก็ไม่ได้แล้ว
นี่แหละลูก
ของกล้องอ่ะคือปกติอ่ะกล้องเลี้ยงกล้องเหมือนมีหลานมีพี่สาวสองคนแล้วก็มีหลานทั้งหมดสี่คน
ค่ะ
มีคนหนึ่งอ่ะแพ้ขนสัตว์
อ๋อ
ใช่ก็เลยต้องแต่ตัดสินใจเลี้ยงแล้วไง
ก็เลยแบบต้องไปซื้อบ้าน
วัน ใช่วันที่ตัดสินใจแบบ โทรบอกพิมพ์ว่าแบบหมายคุณคุยกับคุณพิมพ์อะนะ
อาจจะ ค่ะ
ว่าแบบเออจะเลี้ยงข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ย
จะเอา
ก็เป็นวันเดียวกันที่ตัดสินใจว่าจะต้องซื้อบ้านในวันเดียวกันที่ต้องตัดสินใจเพราะว่าจะเอาอยู่กับน้องก็ไม่ได้อยู่กับหลานก็ไม่ได้แบบ
ใช่ใช่ ใช่
สงสาร
รักเขาอ่ะนี่แบบตอนที่พี่ล่าป่วยอ่ะแล้วแบบตอนแรกที่เหมือนแบบอาจจะต้องผ่าเนี่ยแบบ ร้องไห้เลยอ่ะแค่ร้องไห้เลยอ่ะสงสารเขาจริงสงสารมาก
เดี๋ยววันหลังต้องแบบเจอกันแบบ tag team เอามาแบบ
ใช่ต้องเอามาแบบทั้งแก๊ง
ต้องหาที่ space ใหญ่ๆกว่านี้เนาะแบบ
แค่นี้ไม่พอ
<laughs>
แล้วต้องแบบว่าที่ไม่มีคนด้วยคนน้อย
สนาม
ราชมัง
ราชมังราชมังต้องเข้านะ
ราชมัง
<laughs> ราชมังต้องเข้าแล้วนะ ของก้องคือแบบเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยเพราะว่าปกติอะก้องเป็นคนแบบบ้างานมากใช่ชอบทำงาน
ว่างาน
ก็คือจะหยุดหรือไม่หยุดขึ้นอยู่กับตัวก้องเองนึกออกไหมแล้วทีเนี้ย
ค่ะ
พอมีข้าวกล้องใช่ไหม เรารู้สึกว่าเราจะอัดงานแบบ3 วันแล้วก็หยุด2 วัน
ใช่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 
3 วันแล้วก็หยุด2 วันเพื่อที่มาอยู่กับเขา
นี่แบบ โชคดีที่ตอนนี้ยัง work from home อยู่อะยังมีเวลาแต่แบบถ้า ทำงานจริงๆก็แบบได้ตอนเช้าก็ต้องออกไปแล้วอย่างเงี้ย
ล่าสุดคือตอนกล้องเอาข้าวกล้องออกจากบ้านหลังเก่าใช่ไหมแล้วก็มาอยู่บ้านหลังใหม่ ตอนนี้ก็คือพี่สาวต้อง ขับรถมาหาข้าวกล้องแล้ว <laughs> คิดถึงแต่เอาอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะสงสารลูกตัวเองเหมือนกัน
คิดถึง ใช่
แต่ก็ขับมา
แต่เดี๋ยวโตขึ้นนะอาจจะหายนะแบบ
ใช่ อุ๊ยตอนที่ทำบ้านอยู่ก้องซื้อแบบมือสองแล้วก็ renovate ใช่ไหมก็ตอนไปอยู่ที่บ้านกับพี่สาวอ่ะต้องซื้อเครื่องฟอกอากาศแบบอยู่ในห้องเขากล้องอ่ะ3 ตัวแบบดูอยู่ในนั้นอ่ะ
เออ เพราะไม่งั้นแบบแพ้
ใช่น้องแบบจามตลอด
แต่เดี๋ยวโตขึ้นนะแค่ว่าน่าจะดีขึ้นเพราะว่าตอนเด็กแค่ก็แพ้เหมือนกัน
ก็มานั่งเล่นแล้ว
แต่ที่บ้านแบบชอบเลี้ยงหมา
มาเร็วมาเร็ว
ใช่ไหมคะ
นี่เป็นตัวที่3ตอนแรก
อีอี
ก้องอะเคยเลี้ยงตอนเด็กๆแต่เลี้ยงแถวบ้านนอกอ่ะก็คือแบบ
อึ๊บ
ไม่สวยอะจบแบบไม่สวยอะมันอยู่ใกล้ถนนอะ
อ๋อ
นั่นแหละก็เลยตัดสินใจไม่เลี้ยงแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาแล้วก็ ตัดสินใจมาเลี้ยงตอนเรียนจบตอนเริ่มทำงานอะไรอย่างเงี้ยตอนเริ่มทำงานก็เลย เดี๋ยว
ที่แบบเราพอจะแบบดูแลเขาได้เนาะ
ใช่ก็ เลยเอามาอีก2ตัวเป็นโกลเด้นสีขาวกับสีดำชื่อมีนากับเมษา
เห็นแล้วน่ารัก
ใช่แต่อันนั้นก็คือพ่อเขาเลี้ยงแล้วพ่อเขาก็คือ
เออเออ
กลายเป็นลูกเขาแล้วอ่ะ
เล่นเบาๆเล่นเบาๆเข้าตู
กลายเป็นลูกเขาแล้วเขาก็เลยแบบไม่ยอมให้เราเอามาด้วยใช่
ไม่อยากให้มา บ๊ายบายเข้ากล้องเข้าป่าเข้าตูแล้วลูก
<laughs> มุด หมอฟันหมอฟัน โอเคมาถึงตอนท้ายคลิปแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆตั้งแต่ดูตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปนะครับผมขอขอบคุณมากๆที่ติดตาม YouTube ของเรานะครับผมแล้วก็วันนี้ก็เป็นการมาคุยกับ น้องเอแคร์นะครับผมหรือแม่ข้าวตูนั่นเองเดี๋ยวให้ข้าวตูฝากช่องไว้อีกรอบหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ดูเข้าตูจะไป ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ช่องเข้าตูแอนไซบี้ทับบี้แลนด์นะคะ มีเข้าตูแล้วก็พี่ลี่ด้วย
ใช่น่ารักมากบอกเลยไม่เหงาบ้านนี้เขาไม่เหงาบ้านเราคือโดดเดี่ยว
ไปเจอกันได้ ต้องมีอีกตัวแล้วนะอย่าลืม
ข้าวตูขึ้นรถ <laughs> โอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะทิ้ง YouTube แล้วก็ Facebook ไว้ให้พี่ๆในช่องได้ติดตามนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ยสวัสดีครับ